อะไรกับผมมัน
ติดก้าไปในวัดมัน
เออ
นักลาวกูเลยเนี่ยฮะ ฮะ
เราว่าให้ได้ตรวจ
ตาโอ้ยมันสดในน้ำต้มกูเลยเลยมัน
ฮะ ว่าให้ได้เจอป่าตัวป่าไปตรวจ
นักว่า
เออ
เดียว
มึงว่าไม่เท่าไรไอ้นักว่ามึงกินเป็นกาเลยอะไรเงี้ยมึง
สักตีกันนะไม่ให้พ่อแม่มันรับโลกันแต่ได้
ฮะ
มา
ให้พ่อแม่เขาได้โลกันไปติด
มึงกินเป็นกาเลยมึงมา
เอาไปตรวจเดียวนะ
ตำรวจ ครับ
ตาโอ้ยนี่เลย
ไม่ได้ว่า
นั่นเลยจ่าย
อ่ะ
แต่ว่า
ไอ้มึงเห็นจัดมาเลยมึงหนังๆอยู่
อ่ะ
นายไหนว่าแ
เห็นจัดไหม กินน้ำเนื้อเลยน้ำต้มร้อยตรงนั้น
กว่าตอนนี้แกกันนู่นแล้วไอ้เจ้าจออีอันเช็คว่าบ้านอยู่ไหนแล้วพ่อแม่มานู่กา
ฮะ
อืม
ขาปั๊บอันนายเป็นห้องตำรวจไปนี่
เลิกได้ก็เลิกนะ
กับ
กลับโยเลยรอดล้วง
กลับเละวันนี้อันกลับเลย
แล้วไปถึงตอนนั้นตอนกันลาวตัวเดียว
มา
จัด
ตัดยางเหลาพุ่มตัวเดียว
โตกเลยแต่เดียวตัดยางเลย
ทีหลังกัน
แรง
ไม่ว่า
ล็อก
แล้วเป็นแรง
เดินแล้ว
นี่ก็
ไม่ว่าเดินแล้ว
ดูกินน้ำต้มไม่กบรูด แต่เดี๋ยวดูล็อกไปดู ถูกล็อกรถไฟได้กับไปกัน ฮะยากันยุ่ง
มานี่ไม่ใช่ยากันยุ่งผมไม่มีกินยากันยุ่ง
ได้เลยมั้งอ่ะ
ได้ดูได้ยากันยุ่งกับไปกัน
มาไม่ได้ครับ
ตัวเองได้ตายเร็วๆอีก
มาได้เลยมั้ง
ฮะ
อยู่เว้ย
ฮะ
เราอยู่มันกินได้เลยแต่กินเลยของมันนั่น
มาได้เลยมั้ง
ได้ต่อยากับปุ้ม
มันร้อยตรงน้อยน้ำต้ม
แกเนี่ย
กับผม
ดูเมาเหล้าดีว่าเราดูเมาน้ำต้ม
อ๋อ เราไม่ต้องเหมือนมั้ง
ตั้งเมาเหล้าเป้งอย่างไม่เบียร์แต่ตั้งเมาน้ำต้มมันโตก
หลายๆคน
ได้หลายคน อย่า แต่พอแมงไปนั่นเลย
นะ
พอแมงไปนั่นเลย
ไปอยู่อื่นกัน
ไปอยู่เนอะไปอยู่ไหนอยู่ ถึงมึงอยู่กับโปมึง
ไม่โตละ
ถึงน้องๆมึงอะ
ปีมันเดาเรียนอยู่เลย
เรียนอยู่ไหน
เรียนอยู่นี่ป่าลาน
ปีมึงใจเหรอ
ครับ
นี่ครับ
ถึงน้องมึงอะ
รถ
น้องมาอยู่
ฮะ
ไปบอก
น้องมาอยู่กับผม
อยู่กับมึงกันแล้วพ่อแม่ไม่มามั่งเหรอ
มา นานๆมา
ก็ทำบ้านไหน
ตามมันนู่นเป็นสุราษฎร์
ยังมึงไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่มึงเลย
กลาง
อยู่ไม่ได้ อยู่บนนี้ร้อยว่าอิสระอยู่หนูต้องบังคับ ที่นั่นอย่าพอก็ไม่จบจบหมอหนึ่งมึงจบหมอไหนอย่าพอ
หมดโรค
หมอโต
อย่างเบียร์เที่ยขาปั๊บมานี่เจ้า
นี่ ตั้มตื่นกับดูดีหมดดู ฮะ นอนห้องกันคืนว่าคืนนี้ ฮะ ไม่เอาเอาไหม ไม่เอา อันเบอร์โทรอันตั้งกูโทรมึงต้องมานะ มึงฟ้ามันมากันเข้าใจไหม ตั้งเกิดว่าคือตั้งโทรปั๊บมึงต้องมาเลย แล้วก็มึงไปตามมันมา
ครับ
อย่ากูตามไปถึงบ้านเข้าใจไหมแต่ตั้งเขาไม่ติดใจเลยก็ดูหลอดไป เข้าใจไหมแต่ตั้งเกิดเขาติดใจเลยดู มาเพื่อบางที เจ้าของเครื่องมันไม่ยอม มันได้อยากการเดี๋ยวอยากรู้ก็เดี๋ยวของครู
เดี๋ยวต้องเพื่อ ไอ้นู้นกลางก้าว วัดนะ
มันแต่ว่า
เข้าใจไหม มันมึงบอกเมย์เดือดร้อนแล้วกูเลยแล้ว
พอโรงเรียนไปใกล้ไหม อ่า
นะ
มึงกับปูมึงเดือดร้อนแล้วลูกไปทำได้มึงอย่ากิน
ออกว่าโรงเรียนไปไกลไหม
ไม่หน่อยอยู่แถวโรงเรียนเลยตูวัด
อ๋ออยู่กลางวัดกลางโรงเรียนเลยเนาะ
ก้าวเรียนป่าเบก
เออก็กลางโรงเรียนนี่
ครับผม
คืองั้นไม่ไปออกไอ้นู้นดอยออกไอ้
เส้นติด
เดี๋ยวเป็นที่
เทคนิคก็ได้ไปออกไอ้บ้านหน้าไอ้แรกเดือน
อินกอกควายอันเดอร์ทางอินกอกควายได้ไหม
ไม่
อ่ะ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 โล
ไม่ไม่จ่าย
เออ
ไปหานาโลเลย
ไปออกนู่นเลยไปออกกลางวัดโลนู่นเลยจำไหม
ซึ่งลงยกวกไปนู้นก็ได้ไอ้น้องโต
ตรงนั้นเป็นนุ่นดำหมดเลยล่ะ
นั่นแหละไปออกน้องโตได้
ครับได้เลย
เออเดี๋ยวว่าไปออกน้องโต
ไปออกป่าเบกไงถูกไหม
มาเรียกอะไร
เออไปป่าเบก
นั่นแหละ น้องโตถึงงั้นก็ขึ้นไปวกนู้นก็ไปยน
ตำรวจมันบุกไปไปแล้วนี่ทางนั้น
ได้ติ๊กอันโล
เออก็เดินเนียนไม่เร็ว อย่าหลังก้าว่ายิงแล้วไปถึงนู้นแล้ว มึงกูจำหน้าไม่ได้นะมึงก็อย่ากูจำหน้าได้มึง
ก็ประจำนะ
กล้าประจำ
อันนี้ อยู่ป่าแกนะ
เออ
ป่าแกดักก็บ้านเจ้าจอยเลยดักบ้าน
กล้าประจำ ต่อไปอย่าทำนะ ได้ยินไหม
โบนายก
มันไหน
มึงเป็นไหม
อะไรบอกพอบอกต้องจะที่ว่าอ๋อโรจัก
เนี่ยเบียร์ร่องรอยลงปักแต่เดียวได้ล็อก
ทันทีเลย
บ้านนายกโน่เลย
เอาไหม ยังเอาเรื่องราวอย่าบอก
น้อง ปีเบาไงไหมไอ้น้องเบาไง
อ่ะ มึงไปก็ได้
น้องเบามาเนอะ
ไปก็ได้จ่ามาด
น้อง เบานายกไปเลย
ไอ้จ่ามาดป่าปรับลงปักเจ้า
ไอ้
ถ้าไม่ยอมไปเจ้ากับปรับลงปัก
ไอ้ลืมไปแล้วนายก เพิ่งได้ ลังนายกมันเนี่ย
คือจ่ามาดวนาปอมตรงไหนมึงจำได้ไหม
เพิ่งลูกเบาแกเบานายกนี่ก็ได้เป็นกำนันนะ
คนนี้วนาปอมไหน
น้ำปลา
ฮะ
กำนันทรงวุฒิ
แล้วมึงว่าวนาปอมไหนเนี่ย คนนี้อยู่วนาปอมไหน
แกเกลียว
ไม่มันเกี่ยวเลยมั้ง
นายกเลี้ยวนายกเลี้ยว
ในนี้นะ
เออเรียกวนาปอมไหนล่ะ
อ๋อเออทางนั้นมันเลี้ยว
นายกเลี้ยว
ฮิแล้วก็เลี้ยวมัน
เรียกเอาอะไรอ่ะ
เรียกกับปรับปกติปรับแบบอย่างอ้อยดอกลงมึงหลงมา
เป็นหลักห้องนี้ไม่รู้ได้กับปั๊บปืนแล้วนะ
ไม่ก็มาป้องกันตัวนี่
นะ
ป้องกันตัวเรา
ป้องกันตัว นั่นไหนมึงลายเพื่อนก็แต่มึงป้องกันตัวเพื่อนเขาไม่ปก
เรียกกับปั๊บ
เพื่อนเขาไม่ปกที่อ่ะ
อ่ะพื้นกันไป
ทีหลังอ่ะปืนว่า
ถึงป่านี่
ปืนมา
ปืนตั้งแต่งตั้งไกล
นี่ป่า นี่ตาป่าตัวเดียวบ๊อบเลยนะ
เรียบร้อยป่ะรถเดียวนี่ที่หลังกับเรากัน
<laughs> เรียบร้อยเลย
ไอ้ได้โตไอ้ได้เสื้อป่าเลย
นี่ น่าหลาวหมดรู้
เออป่าตัวเดียว
กาตรวจไว้ก่อนเลยพอมีอะไรมัน ในนู่นลาวเลี้ยงใจง่าย
มัน
เออตรวจล็อกไว้ก่อน
บอก
มึงเป็นอย่างเบอร์โซ่อะไรอย่างลุ
ได้เสื้อว่า
พวกสำเร็จ
นใต้เลย ฮะ
สำเร็จ
บอกได้เสื้อว่าไปตัวมาตัวเดียวนี่
ว่าทำเร็จกัน
เออ
ครับ
ทำไมอ่ะทำไม
ฮะ
ตาเล่นเนี่ยนี้
เราเพิ่ง
มันเลยตรวจดีว่าเลยอะประวัติในนู่นลาว
ทีหลังป่ารับตาว่าหมดดูเม็ดเดียวได้ตายบอก็ได้ ป่ามาควันกับมวยลุน
วันก่อนโน้ยโน้ด้วยเม็ดยาวไหมนะแต่ว่าจริงครับ
พวกนี้มันเพิ่งขึ้นนั่งโต๊ะกับมั่วหลงใจดีมันกันตายกันเป็นเบื่อ
อ๋อไอ้โน่
เอออายุนั้น
ฮะ
อายุหลงใจดี ร่างแต่วีละกรรมมันหมด
โอเคนะ
หลงใจดี
อ๋อ
กับชาก็เด็ก
อ่า
มาดูเพิ่งขึ้นไม่เอาต่อไรที่ อยาก นั่นเวลาไปนั่นดูไม่ต้องเบ่งเนี่ยได้เชื่อคนนู้นคนนี้เข้าใจไหมไม่ต้องเบ่งตำยาตัวตำรวจมาลาบบุกไล่เลย
เอาเสื้อใครมาใส่ล่ะ
โอ้ว่าเบ่งเนี่ยได้เชื่อผมว่าเด็กคนนู้นเด็กคนนี้
อ๋อมันมีเสื้อทีมมาบ้างนี่
ไม่จ่ายว่าเวลาจะเบ่ง ผมอยากคนนู้นหลวงคนนี้ ที่บ้านคนนั้นไม่ต้องไปเบ่งเข้าใจไหม ตำรวจมาตัวไม่เปิดบังเดียว
ก็ใจก็มาช่วย
นี่ นี่ตำรวจมันรามที่ไม่ที่มาเหล่าเข้าใจไหม
เรารู้จักแล้วไหมปากแดง รู้จักแล้วเหรอ
ว่าเพื่อนนั่น
ก็รอให้เจ้าของดูอีกทีแหละ
เอ็มแล้วไปก่อน
อืม อันยังประวัติแล้วไม่ปื้อยังทุกอย่างแล้วอันวันนี้นี่ก็แล้วแต่นี่ไปนะ
นี่ไปไหนไม่พ้น ตั้งเขาเอาเรื่องเข้าใจไหมตั้งเขาไม่เอาเรื่องทุรอดไปทุเดียวได้ในราชนาเขาแต่เดียวเราอย่าสร้างปัญหา ฮะ กูตามไปถึงบ้านนู้น
เจ็บไม้อย่างเดียว
เข้าใจไหม
แต่เบอร์อุตส่าห์ยังแล้วนะ
ตัวมัดเรามัดเนี่ยที่ว่าไปนอนห้องข้างอยู่ป่านนี้ ฮะกลุ่มกันมานอนห้องข้างมาดูหลักเกลือกลุ่นกลางกันติดล่างเท้ากันแต่ว่า ฮะ
รวมกันนะ
รวมกันรวมมาปฏิเสธไม่ได้หลักฐานมันมีปฏิเสธไม่ได้เลย
รวมกัน รวมไม่รวมมาหลักทรัพย์ อย่างน้อย 8 เดือนดูอยู่
รวมกันลักทรัพย์
เออรวมลักทรัพย์ลักทรัพย์ยอมความไม่ได้ตาม
เรือนจำ
มัน
คดีอัน
รวมกันลักทรัพย์นี่แต่จริงเรียบร้อยเลย
เอามาเลยมาดู
ต้องบอกว่าตัวเดียวก็เรียบร้อยครับ
ฮะ ตายเลยอย่างนั้นมาดูทุกกี่ก็กี่กะดีมาดูกี่ก็
เออ
ตัวก็หลักเกลือไก่ยิ้มเนี่ย
เดี๋ยวไอ้นู่นก็ได้เลยเดี๋ยวเยาวชนอะไรนั่นนะ อะไรสั้นเด็กอันนะอะไรแล้ว
ต้องการเด็กคืนนี้เลย
เออ
ต้องการเด็กคืนนี้ต้องก็จับตัวเดียว
อืม
นัวเลย ถูกขายได้กล้วยนะมึงทุกอะไรใจตรงนั้น ได้กล้วยทุกอะไรไหม ฮะ ทุกเลย
<laughs> ทุกแล้วกันเนอะ ไม่ทุกที่เหรอ
ทุกเรื่องได้ไหม เรื่องได้ที่ไปได้กล้วย อ๋อที่วัดก่อนไอ้กิม
มันคือทุกไอเกมแล้วกันเนอะ วันนั้นไอเกมไม่มาแลกกองไอเกมแลกกองไอเกมอ๋อทันที จับได้แต่คืนนั้นแหละจริง
งั้นไตโบยังได้บ้างไหมยังมี
รวม กันนะ
นะ
ได้ไหมไตโบ
พวกมันพวกเม็ดพวกหัวโบนี่โบส่งโบนำตอมนี่แหละ
ไม่ถูกที่ ฮะนั่นหลูเกีย ไปป่ากูไปเลยที่ไป มึงอย่างนี้ก่อน
เออเบอร์ไปแลกก่อนที่เพื่ออย่างไรของดีแล้วนะ
รถใกล้แล้วรถบอกมัน
ก็งอกัน โยก็งอแม่ว่า ป้าจะรักกลางเลย
อ๋อครับยามาฮ่าสปาร์ค RX อ๋อป้ายทะเบียนก็ไม่ยั่งอ๋อ
มาไปกาดกับ
ป้ายไม่ก็ลาว
อยู่เนี่ย กาดเป็นในส่วนยาง
แล้วขึ้นมากันนี่ไหม
กันได้
ไม่ครับ
ขึ้นว่ากันได้แต่ว่ามาลัก
กุละกันนั่นเวียบกับกันนู่น
เว้ยป้ายทะเบียนเลย
ต้องใครอ่ะ
อันนี้รถโผพุ่มไว้แต่โผพุ่ม
ไม้กันเดี๋ยวมาลักกันข้องใคร
แล้วกันนู้นต้องใครมึงมาขึ้น
ก็เปลือน
ป้ายทะเบียนเลยอ่ะ
เรียบตัวไม้อันปลาตะเพียนได้เรียกว่าพวกมัน
สี่เลย
ที่แดงดำ
แดงดำ
ครับ
โอ้แสดงว่ากับวุ้นขนกับแดงดำกันใช่ไหม
แต่ว่าไม่จ่ายพวกนี้
แล้วมาทีมเดียวกันแล้วแสดงว่าทีมเดียวกัน
อ๋อเออจ่ายเด็กเว็บแดงดำอีกคนนึงแต่ตอนนู้นพร้อมๆสูงๆนักอิด
ทีมเดียวกันเลยมาแสดงว่าเราเจอกันเดียว
เออมันเล็กกันนั่น
มาผมไม่วันตีดีอ่ะ
มึงกันไม่เลยแต่ว่าจะก้องรถเลย
มันนั่นแหละเออ
แสดงกันนั้นเลยคืนมึงมาจ่ายแล้ววุ้นขนกับจ่ายกัน
ก็ไอ้นั่นไอ้เจ้าของรถเฉยเลยอ่ะ
เจ้าของรถที่ผมยืมกลางคืนนั่นนะ
อ่า
เจอ
เด็กไหนอ่ะ
ก็อยากไล่เจอ
เด็กไหนอ่ะ
เด็กวันผมกัน
เจอเลย
มันเล็กกันนั่น
เด็กวันผมกัน
เจอเลย
เจอบอลมั้งเจอโยเจอนู่นมั้ง
เจอเลย
ก็ที่ผมก็อยากกันเจอบอลเลย
ไม่แต่ว่ามานี้
เจอเตา
แล้วคิดปืนว่า
เจอเตามันเจอ
เห็นมาร้านนี้เจาะจงมันปื้อไล่มันปื้อ
มาผมมาที่ลาดผมมาลาดทุกวัน
อ่า อ่าก็ทีนี้
ซึ่งก็เพื่อนผมเลยเพื่อนผมว่าหยุดร้านเกมก่อน
อ่า
ซึ่งงั้นเลยพอเองเลยก็เกือบผมไม่รู้เรื่องนี่
แล้วเบอร์มึงก็ยืนเล่อยู่ไม่รู้เรื่องปื้อลาว
มาผมจะรถผมนี้ซึ่งบอกว่าที่นั่นเพื่อผมเดินไปกัน
เออเดินไปกันมัน
ผมเพื่อกับผมขึ้นรถไปเลย
ไม่กับมึงเล่เหมือนว่าอนุก็เล่ลองเกือกปุ๊บแล้ว
มึงก็รู้แหละมึงก็ไปหลักกล้อง
มึงก็โยโลแล้วละกล้องนะแม่อ้ามมึงเยาเฉยไม่อยากของมึง
ใช่ไหม
ผมไม่ใหญ่กว้างผมมา
แล้วถึงแล้วมันเดียวไปไหนเกือบพาไปใช้
ไม่รู้บ้านผมก็
เออตอนแรกมันโทรตามมึงมาเบื่อพอตอนตำรวจเขาโทรไปหามันโทรตามมึงมาเบื่อ
โอ้ ผมอยู่เลยกับมันอยู่
อ
ที่บ้านแหล่นั่งกันอยู่
๋ออืม อ๋อ บอกทีนี้มึงเชื่อไหมบอกว่าตำรวจตามมึงเชื่อไหม ตอนแรกกัน
ใช่ ผม
ไม่มันเลยบอกว่านู้นตำรวจโทรมาว่าไอ้เอาหลวงตามาคืนมึงเชื่อไหมตอนแรกกัน
ผมไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อ
กับว่าผมไม่อยากว่ามีประวัติมันดี
แต่เรารู้ใช่ไหมว่ามันหลักจริงจำได้ใช่ไหมว่ามันมามันไปเอาไป
กับว่า
เออ
ผมทำแต่งานนี่ผมไม่อ่อนนัว
ทำแต่งาน
ที่ไอ้เก๋เม็ดมาดูหลักเกือกนั่นติดล่างกับหลักเกือกกันกลุ่มกันไหม
ไม่คง
เออไม่กลุ่มเลยมึงเอามา
เสียที่หมดเลย
เอออย่าปลอมมึงบอกลมมาเจ็ดสักที
เออ แต่มึงโลเอ้ยมาตอนหลักได้มึงเอ้ยมึงไม่บอก
ผมมีวันที่อย่างหลักเลยผม
ไม่เลยไม่บอกเปิดไอ้มึงเอาปันนี้มึงโต๊ะไม้แล้วเราไปคืนเลยแบบนั้นเลย
มึงก็พิดกันรวมกันมึงลงมาก็จริงก็รวมกันในเวลาต้องแล้ว
มันรวมกันไงมันมาพร้อมกันว่า
มาพร้อมกันไปพร้อมกัน
คือเขาแหล่จากกล้องวิดีโอความเจตนาคือจ้องกล้องวิดีโอจอดรถเราเดินมาปุ๊บพฤติกรรมปุ๊บปุ๊บปุ๊บปันนี้เลยกล้องวิดีโอมันท้ายหมดมันนี่บอกโต๊ะปื้อมึงอันนั้นใส่เสื้อตัวนี้แต่กางเกงเป็นทรงแบบนี้
ครับมึงได้เดินตัวเดิมเลยเหรอ
แล้วมึงใส่เสื้อที่น้ำเงิน เสื้อลายปันนี้แล้วแต่ไม่ใช่ตัวเดิมแต่ลายปันนี้และอีกตัวหนึ่ง
ต้องได้นายจอบติดทหารมึงติดทหารลาบที่มึง
อยากเป็นทหารนะวะ
มาผมไหวจะมักตัวนี้
เออ ได้โลและทีนี้เพื่อได้เป็นคนดีมันท้ายได้แต่ปันนี้อ๋อท้ายลบรถนะ
ตอนใต้หลบอยู่มั้ง
ไม่เหมือนกันนี่